สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
วันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์คนแก่แถวบ้านว่าประวัติบ้านภูเหล็กเป็นมายังไงบ้าง สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุนิสา ลือภูเขียว
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวริษาหวังนอก
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิการศรีเกิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงพิยาศรีสังค่ะ
เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชีวิตในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไรคะ
คุณครูเรียกมารวมกัน มารวมกันฟังนิทานดีๆ Happy Happy
สมัยเก่ามันบ่มี สมัยนี้มันมี
ความสุขจัง
เทคโนโลยี
โอเคค่ะ
ค่ะ วิถีชีวิตปัจจุบันและอดีต แตกต่างกันอย่างไรคะ
อดีตนี่แหละแตกต่าง มันเจริญกว่ากันน่ะ แต่กี้มันบ่มี
จ้า
บ้านซองเฮานี่ นี่หลังหนึ่ง พู้นหลังหนึ่ง พู้นหลังหนึ่ง
จ้า
จักว่า พ.ศ. เท่าใด แม่ใหญ่ก็บ่จัก แม่ใหญ่เกิดรุ่นมาอยู่นี่จักเกิด
จ้า บ้านภูเหล็กก่อตั้งเมื่อใดคะ
ก่อตั้งแต่ พ.ศ. 2434
บุคคลที่สำคัญไหมคะ
นายอ้วน นามบุตรดี นายภูมิ แก้วยอง